เห็นหน้าเห็นตาพระเวสสันดรกับนางมาทีเลย
เออ
นางมาทีกับพระเวสสันดรได้เห็นหน้าเห็นตาแล้ว
เออ
เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้ว
รู้จักเฮาอยู่อ่ะ
ติดตามอยู่ได้ผล
โอ้ ติดตามอยู่แล้ว
สามปีสี่ปีเลย
แม่นบ่โอ้ขอโทษเด้อ
เออ
ยังก็ไอ้อาจเราว่าพ่อยังก็
พอนางมาทีกับพระเวสสันดร
นางมานางมาที่กับพระเวสสันดรเนาะ
โอ้ยสร้างสร้างตั้งแท้นี่เนาะ
ปาโถเนาะ
อืม
ครบแล้วทีมงานสายบุญครบแล้ววันนี้นะ
อืม ครบเด้อบ่
ขาดสายบุญผู้เดียวมา
โอ
สายบุญมาปิดท้ายคนสุดท้ายพอดีเลย
้ โอ้แสดงว่าทีมงานนี่จะฮู้ฮู้จักกันเลย
รู้จักเว้นเลยสิบเอ็ดคนนะ
อืมมีไผแน่
มีบุญนี่สามบุญ แล้วก็มีเบาเตียงเบาลี
เตียงบอดี้
ลุงเฮิม
ลุงเฮิมสาม
เบาเสียง
สี่อเสียง
เบา ตูน
บอตูนห้าบอตูน แล้วก็ไผอีก
มันได้สิไรเลยเบาเตียงเบาลีสาวบุญเบาจัน
โดย
ลุงเฮิม เบาเสียง แล้วก็เบาบุญสาวบุญ แล้วก็เบาบุญอีก แล้วก็อีกผู้หนึ่ง
อืม
ไข่เนี่ย
เป็นไข่นี่เนาะอ่ะ ไปสี คือสีบอแลนโฉบแข่งกันที่เนาะ มากันแรกกันนี่มาไวได้เนาะ จับไว้ก่อน เป็นครั้งแรกเห็นหน้าเห็นตารถ แล่นไป
เออ เออ
โอ้ยสบายดี
เลยสวัสดีเด้ อ ห่วยห่วย
นี่คือทันทักทายสิว่านี่ บ่กล้าเข้าเลยอ่ะได้ดิ
<laughs>
โอ้
เอ้ยเอ้ยเด้อสบายดีเด้อ
ยโดย สบายดี โอ้
เลย
ยอ่า
อีปิ้งปิ้งปิ้ง
เอา
โอ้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 
อะไรยากเนาะมาในเพื่อนบอก
โอ้ เพิ่นยังบ่
บ่ถือไม้
โอ้
ถือไม้เป็นบ่ถือไม้บ่
ถือกันไว้
เออ
ถือไม้บ่ยังดมบ่
เห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะวันนี้เนาะ
เออ
ไอ้ไม้มา
โอ
เออ้
ยโดยอ่ะสบายดีเนาะ
เห็นหน้าเห็นตาพระเวสสันดรกับนางมาทีเลย
เออ
นางมาทีกับพระเวสสันดรได้เห็นหน้าเห็นตาแล้ว
เออ
เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้ว
รู้จักเฮาอยู่อ่ะ
ติดตามอยู่ได้ผล
โอ้ ติดตามอยู่แล้ว
สามปีสี่ปีเลย
แม่นบ่โอ้ขอโทษเด้อ
เออ
อืม อาชีเข้ามาเมื่อไรก็บ่ได้เข้ามาเนาะ
แม่น
อ่ะซื้อข้าวขาหมูมาฝาก
โดยบ่เข้าใจหลายสบุญ
โดย อ่ะได้ปะเอาเนาะ
เออ
ไป
เนาะ
ก็หอยไปเด้อสบุญเด้อ
กินยังไงนะ กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้วสบุญ
โอ้
ก็หอยไปก่อนเด้อสบุญเด้อ
เออห้อย
โดยโดยโดยหอยไปก่อน
เลยเลย
อืมโหญาติเนาะนี่คือหวังอยู่หวังนอน
อืม
โอ้ทางเฮาก็เห็นแต่ทางทีมงานเขามาหา
แม่น
นี่ครั้งแรกได้เขามาหาทางเจ้าไอ้อาจเนาะ
โดย
โอ้ย เนี่ยอันเอื้อย
เอื้อย
ชื่อจังไดก่อนแล้วนะ
คือบัวคำคือว่าเอื้อยน้อยก็ได้
เอื้อยน้อยด้วยว่าบัวคำ
อืม
ถามแถบนี้คือบ่มีไผฮู้จักชุมเจ้า
แม่น
พ่อนั่งก่อนก็ได้เจ้าปะ ไปให้กินยังไงแล้วนะ
โอ้ยเอาเข่าให้เขาเนี่ย
อืม
เออ
โอ้ย
รอเด้อสบุญเด้อรอเบิ่งเด้อรอเบิ่งเด้อ
โดยโดยโดย อ๋อลมมามันบ่ไปบ่จะบ่เนี่ย
มันสิ เออเอาอันเชือกจ้องไว้อยู่นั่นน่ะ
เจ้าจ้องมาอยู่นี่
อืมผมผมผมหัวหัว
นี่แหละสบุญเลยที่พักที่พักผ้าไทยก็คือที่แหละ
โดยโดย สักผ้าใส่เนาะ
เลย
ขออนุญาตนางน้ำยาก่อนเพื่อนพี่น้องเลย
โอ้ย
บังลม เลี้ยงไก่เลี้ยงกาทั้งทั้งบัดมันจักโตนี่
ก็หลายอยู่สบุญแต่มีแต่ไก่น้อยไก่ใหญ่ก็บ่หลาย
อืม โดย สนามสนายอยู่ใส่
น้ำสางบ่ได้สบุญ
ใส่
อยู่เมืองรักแดนนี่สบุญยืนขึ้นมา
น้ำสาง
มันเป็น
มันเป็นน้ำสางมันดินบ่
น้ำสาง โดย โดยน้ำสางดิน
โอ้นี่ได้ว่าต้องมีหมองรักนะน้ำสางมันแบบมันพูดเอาทอลงอ่ะ
โอ้มันเป็นในท่อ ท่อสวมลงนั่นบ่
อ๋อ
เลยเลย
โดยโดยเบิ่งขออนุญาตมาเบิ่งทางนี้เนี่ยสักหน่อยเนาะ
ไปว่าจ้ะรอเบิ่งของนี้ก่อน
เชิญเลยสบุญเชิญเลย
เลย <laughs>
โดยเนาะ
เลย
ที่เขากินน้ำกับหยังบ่นี่
เออ
โอ้ยกินเขาก็อะไรแกงเนื้อที่นะที่ที่หมู
โอ้ น้ำกินน้ำหยังก็ไปตั้งน้ำสางนี่บ่
เลย
อืม อ๋อ ทั้งไก่ทั้งหยังเนาะเซลเซลอยู่
แม่น
อันนี้คือน้ำกินบ่
น้ำน้ำใส่เลยล่ะ
น้ำกินน้ำใส่อยืมกันเลย โดย พออยู่พอกิน ถ้าชุมเจ้านอนใช้จะนอนอยู่เทิงผุนบ่
เอ
อื้
ยจะ
ม
นอนอยู่เทิง
ขึ้นก็ขึ้นละพาคนขึ้นนะครับ
ขึ้นว่าสบุญขึ้นบ่
อืม
ขึ้นก็ละขึ้นยังเป็นนี่เราขึ้นรถ
ขึ้นเมืองบ่
ยังก็ไอ้อาจเราว่าพ่อยังก็
พอนางมาที่กับพระ
เอ้ย
นางมานางมาที่กับพระเวสสันดรเนาะ
เวสสันดร
<laughs>
โอ้ยสร้างสร้างตั้งแท้นี่เนาะ
ปาเถอะเนาะ
อืมเบิ่งเบิ่งนะสมบูรณ์ขึ้นเบิ่งนะ
อ่ะอ่ะเราขึ้นเบิ่งอยู่จ้ะ
เบิ่งทำไมอ่านก็ได้เนาะ
เลย
โอ้ มา
ช่วงนี้ก็ช่วงลมซ้ำเนาะ
ช่วงลมช่วงหนาวซ้ำ อืม ปาโต
อืมคือ
เฮาน้ำหนักหลายได้อ่ะได้บ่ฮักบ่
บ่ฮักดอก
ปาโตเบิ่งมื้อนี่
จะบ่ย่างมาทางนี้เลยสุด
ฮะ ทางนั้นย่างบ่ได้เด้อเนาะ
บ่ค่อยมั่นใจปานใด
บ่ค่อยมั่นใจปานใด
ย่างไปโลดนะบ่เป็นหยังลูกย่างไปทางนั้นแหละทุ่งเรื่องนั้น
โอ้ ว้าว อะไรได้ได้ได้อ่ะเด้โอ้ย่างเพิ่นก็ได้
ย่างไปโลดลูกย่างไปย่างไป
ย่างมาโลดสมุนย่างมาโลด
ฮะ
ย่างไปจังเห็นย่างไปโลดบ่เป็นหยังดอก
โอ้บ่แม่นหยังบ่มั่นใจน้ำหนักเอา โอ้โดยโดยใช่เจ้านอนนี่ใช่ใช่อ่ะ
บอลี่ยัง นั่นนะเนาะ
เออ
โอ้ยคนนั้นให้คุณไปรู้
อืมโอ้จะนอนอยู่นี่
โดย
โอ้ หมองนอนหมองนอนเอื้อย
โดย
นี่หมองนอนเจ้า
โดย
จักปีแต่เจ้า
ห้าสิบแล้วสมุนเลย
ห่วยเนาะเกิดสิสะเอื้อยเด้
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดดุนแม่ไม่ได้เขาก็เอิ้นแม่ไม่ได้เนาะ
โดย โดย
โดย แม่เขาก็ห้าสิบห้า พอพ่อนี่ หกสิบ
โดย ครบแล้วทีมงานสายบุญครบแล้ววันนี้นะ
ครบเด้อบ่
ขาดสบุญผู้เดียวมา
โอ
สบุญมาปิดท้ายคนสุดท้ายพอดีเลย
้ <laughs> โอ้แสดงว่าทีมงานนี่จะฮู้นะฮู้จักกันเลย
รู้จักเบิดเลยสิบเอ็ดคนน่ะ
อืมมีไผแน่
มีบุญนี่สามบุญ แล้วก็มี เบาเตียงเบาลี
เตียงบอดี้หนึ่งเฮิมสาม
ลุงเฮิม เบาเสียง
สี่อเสียง
เบา ตูน
บอตูนห้าบอตูน แล้วก็ไผอีก
มันได้สิไรเด้อเบาเตียงเบาลีสาวบุญเบาจัน
โดย
ลุงเฮิม เบาเสียง แล้วก็เบาบุญสาวบุญ แล้วก็เบาบุญอีก แล้วก็อีกผู้หนึ่ง สับสน
<laughs> แต่ว่าฮู้อยู่เนาะ
ฮู้หมดฮู้หมดสิบเอ็ดคนหลักๆสิบเอ็ดคนแต่เข้ามาใหม่นี่ก็สามคนมีเบาไล่แล้วก็
เออ โดย
ลุงหนวด แล้วก็เคยละ
โอ้ฮู้จักหมดรายละเอียดดีเนาะ โดยอืม
ผู้ติดตามผลงานมามาแต่โดนแล้วสะบุญเอ้ย แบบศรัทธานะศรัทธาในการกระทำการเหตุของทีมงานนี่มามาสามปีสี่ปีแล้ว
เออ โดย
ก็เลยว่า บ่คิดว่าสิมาเป็นตัวของเองที่ว่า ได้มาอาศัยไปเพิ่งเพิ่น ก็
อืม
มันจังได๋แหละ เว้าบ่ถูกนะสะบุญ
โดย อืม เอาบัดนี้เนาะ เฮาก็บ่คิดว่าสิได้มาเฮาก็บ่นี้ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่ง ก็ได้ถามมาจนสุด เป็นจังไดเรื่องราวขอถามหน่อย แต่ว่าเฮาก็เบิ่งอยู่ในทีมงานเฮาเข้ามาแต่เฮาก็บ่ได้เบิ่งจบคลิปอะนะ ชีวิตแต่บ่ได้กี้พากันอยู่ไส
ผู้ขาอยู่กรุงเทพ
โดย
แล้วก็บ่สบายแล้วก็มา
ที่บ่สำบายนี่บ่สำบายมาจักปีแหละ
บ่สบายมากก็มันเริ่มเป็นมาก็ได้ สามสี่ ปีแล้วเข้าปีที่สี่
นี่ปีที่สี่
โดย
อ๋อ
มันเป็นแฮงมาเรื่อยนะมันหนักขึ้นมาเรื่อย มือสั่น
แต่เฮาในเริ่มก่อนเฮาสิเป็นแบบนี้หั่นเป็นจังไดก่อนเป็นไข้บ่
บ่สบายเจาะหลังคันเว้าบ้านเฮาว่าเป็นเป็นเป็นอันน่ะฝีในท้อง
อืม เดี๋ยวเจาะทั้งดังบาดนี้
โดย
ได้ได้เป็นแบบนี้
เจาะทางหลังแล้วบัดนี้แหละ พอรักษามันหายแล้วบัดนี้อาการมันก็ คล้ายๆว่าอาการข้างเคียงบ่รู้ว่าจะได้มันนี่ก็ขาก็บ่ฮู้นะ
ดูว่าแบบพิษเส้นเนาะ
โดย
เส้นเนี่ยเฮาเฮ็ดเส้นพริก
แล้วมันเริ่มจากนิ้วมือนิ้วชี้นิ้วนิ้วชี้นิ้วเดียวนี่ มันกระดิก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 แล้วก็บ่ได้เอาใจใส่มันมันเริ่มมันเริ่มเป็นครั้งแรกมันเริ่ม นิ้วชี้นี่มือมันสั่น
อ๋อ
จนมาสั่นแห้งขึ้นแห้งขึ้นมาเรื่อยเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นมาเรื่อย
โดย แต่บ่ได้มีเฮาขอถามหน่อยบ่ได้มีครอบครัวบ่ติดอันที่ผ่านมา
เคยมีอยู่ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปด
เดี๋ยวบ่ได้มีลูกบ่
มีลูกคนหนึ่ง
ในบ้านเฮานี้
อยู่บ้านสนามไช
บ้านสนามไทยโอ้ทางพี่
โดย
แล้วก็ได้เลิกกัน
โดย
อ๋อ เลยนะทางทาแม่นี่เลี้ยงเจ้าบาทนี่ อยู่ร่วมกันตอนนี้เราก็ไม่ได้มีครอบครัวบ่
เพิ่นก็เพิ่นก็ พี่อ้ายเพิ่นก็ตายหนีจาก
อ๋อ พี่อ้ายก็เสีย แต่เราบ่ได้มีลูกคือกันบ่เราอะ
มีห้าคนมีลูกห้าคน
อืม แต่ว่าลูกเต้าหันต่างคนต่างมีครอบครัว
โดย
เลยเจ้าชุมเจ้าหันอยู่นี่อยู่แต่สองคนนี้
โดย
โอ้ โดย อยู่สองคนเอ้ยน้องเนาะ พอได้แต่พึ่งพาอาศัยกันแต่ไพ่สาเหตุอันนี้ให้นี่
เอื้อยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
ขึ้นเองเลย
ขึ้นเอง
อ๋อ จากไม่หยังไม่หยังเนาะเราซ้อนใส่พอมันอยู่
มาพูดแล้วมาพูดเข้ามาพี่เข้ามาพี่
พอดี
เออ
พอได้เตากับหัวกับหาง เวลาลมมานี่หัวฉันว่าเสพดนตรีพอได้เนาะ
บาดว่านะสมมุติ
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำหมดแล้ว
โอ้ยเนาะ เพื่อก็มีเด้
อันนี้หันขอถามนะเขาก็ บูรายละเอียดที่อยู่นี่เป็นที่ของไผ
เป็นที่ของเพิ่นได้สบุญเลย
บ่
มาขออาศัยเพิ่นอยู่
เออ ที่ของเพิ่นมาอาศัยอยู่มาอยู่นี่โดนนะบ่
โดย เรื่อยเพิ่นมาอยู่นี่หันได้ปีหนึ่งแล้วอยู่ที่อยู่ข้างลุ่มมันสองปี
อืม
แบบย้ายไปเรื่อยนะ เพิ่นให้อยู่แล้วก็อยู่เพิ่นบ่ให้อยู่แล้วก็ย้ายไปนะ
โอ้คือว่าเพิ่นสิมีโครงการเฮ็ดหยังเนี่ยเราต้องได้ย้ายไป
โดย
อ๋อ โดย อ่ะเนาะ
เรียกเขามาทางหลังสมุน
หึ โดโดยโดยอ่า น้ำยังน้ำกินบ่ในกระถางนี่ โอ้ไว้ไว้ให้ทางไอ้อ่ะเรากิน
เรื่องสบุญศรีเสลยครับว่ามานั่งมาทีกับท้าวพระเวสสันดรเด้อ
โดยโดย
คือว่า สบุญกับใจดีหั่นนะ พระเวสสันดรคือท่าน
เออ
คือบ่าวทองมีก็คือพระเวสสันดรกับผู้ผู้ให้หั่นนะ
ผู้ให้
โดย
โอ
แปลว่าเป็น้ผู้ให้ตลอดมาหั่นนะ
โดย
ก็เลยตั้งชื่อว่านะนางมาทีกับพระเวสสันดร
นางวัที
โดย
กับสวิตสันดอนเนาะบ่เคยได้ยินจักเทื่อฮะก็ไปหลายหม่องหลายวอน อืม อ่าเนาะหาสิบปลายปีเจ้าก็เนาะ
ห้าสิบเจ็ดปี
หาหาสิบเอ็ดหาสิบ
ห้าสิบเจ็ด
หาสิบเจ็ด โอ้นั่นขอขอเอิ้นแม่เด้อเนาะ
เอิ้นอะไรก็ได้บ่เป็นหยังไม่ได้เชื่อถืออะไร
โดยแต่ว่าเราเป็นคนแต่งเนาะเบิ่งคือบ่เฒ่าปานใด อืม
ช่วงนี้ก็บ่สมบูรณ์ปานใดบ่เจ็บไข้
อากาศเปลี่ยนเนาะ
สิเป็นเดือนบ่แม่นเดือนปลายเดือนหนึ่งแล้วบ่
อื
ถึงเติบแหละ
ม แล้วเป็นจังไดซะตอนนี้ทางทีมงานเฮาเพิ่นมาแจ้งข่าวดีอย่างเพิ่มเติม มีหยังแหน่แล้ว
การ มีเพิ่นสิซื้อที่ให้
โดย ชื่ออยู่ไสที่ไปเบิ่งแล้วบ่
ซื้ออยู่ในบ้าน
ทำในบ้านนะ
อยู่ในบ้านพุ่น
โดย
โอ้
โอ้
เพิ่นว่ารอท่าบ่เตียงขึ้นมาแต่แต่ใต้
โดย ถ้าพร้อมกันก่อนจังไปซื้อ
โดย
บ่เตียงยังอยู่ปักเซยังบ่ได้ขึ้นมา
โดย
เนาะเพิ่นทางเมื่อวานนี่เพิ่นก็โทรมาหาทางเมียเพิ่นอยู่ว่ายังบ่ได้ขึ้นมากำลังเคลียร์งานทางพุ่นก่อน เดี๋ยวจักมื้อสิขึ้นมา ที่อยู่ในบ้านพุ่นได้ไปเบิ่งแล้วเห็นแล้วบ่
เลย
เบิ่งแล้วทีมงานก็มีเว้าเสียง
อืม
มีเว้ายาวไปเบิ่งนำแล้ว
อืมมักอยู่บ่งามบ่
อืมก็ละ บ่เป็นหยังดอกก็ว่า มักอยู่
ดีกว่าอยู่ที่เพิ่นเนาะ
เลย
โอ้ย
คือว่า
อ๋อ
มีลืมลืมว่าผาด้วยผม
ย่อมือสุดนี่
อืม
เป็นชื่อสบุญ
อะไรอยู่บ่เป็นหยัง อืม แต่ว่าอันจักหมื่นเพิ่นสิขายให้
สี่หมื่นเพิ่นก็จะขาย เบิดนั่นแหละปกติก็เพิ่นจะขายแสนห้าเนาะบัดนี้ก็
อื
เพิ่นก็เลยคนเคยเห็นกันก็คนคุ้มซองคือกัน
ม
เออก็
โดย
เพิ่นก็อยู่คุ้มสามพุ่นแหละตะกี้ก็เพิ่นก็เอาเมีย อันนั้นเอาไปเอาเมียคนคุ้มสามนะเพิ่นก็คนไทยปักซี่พุ่นแหละแต่ว่าเมียเพิ่นก็รู้จักกันน่ะนะ
อืม โดย
กับแม่เฒ่าหอมตะกี้แล้วก็เพิ่นก็ มีความอิตนสงสารแต่ว่าเห็นไปมายังอยู่นะ
โดย
เพิ่นสิเกิดอิตนสงสารแหละเพิ่นก็แบ่งให้นะเพิ่นก็แบ่งแบ่ง
แบ่งให้ขายสี่หมื่น
โดย
แต่ตอนนี้หันครบหมดแล้วเนาะเงินซื้อที่ดิน
โดย ครบแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นทางทีมงานเพิ่นบอกว่ายังเหลือขาดอยู่ห้าพัน แต่ตอนนี้ครบแล้วเนาะ โดย ดีใจนำ
อืม
สิได้ที่เป็นที่เป็นดอนของเจ้าของเลย
โดย
อืม อ่าและทีแล้วก็ย้ายไปขึ้นไปอยู่พุ่นแน่บัดนี้เนาะ
โดย
มันอยู่นี่ยามฝนยามหยังนี่ป้าคือสิลำบากแฮงการเดินทางลงมา
ลำบากแห้งแหละปีกายเต็กนี่ทางนี่ล่มนึกพ่อเขาเจ้าทุบใหม่นั่นเป็นเนาะ
อืม
ทางทุบใหม่ก็เป็น
แม่นเฮาลงมาเฮาก็ยังแบบป้าเห็นได้ยัง
โอ้ยามแรกยังซ้ำนี่เด้อยามพ้นยังติดคนนี้ได้ไปก็จนบ่ได้พู้นแหละ
ป้า คือว่าคนเจ้าคนในบ้านนี่บ่หรือว่า
คนในบ้านนี่แหละใน
คือบ่ถามว่าหันค่าเพิ่นคือว่าบ่มีไผรู้จักเจ้า
ถามชื่อว่าจั่งใด
ถามชื่อไอ้อาจพี่
โอ้บ่ฮู้แล้วถามผุน
บ่ฮู้นะกันครับ
โอ
กันถามชื่อนี่ฮู้น้องกับคนอยู่นี่แหละเกิดอยู่นี่แหละแต่ว่าเขาใหญ่อยู่บนอื่น
้ โอ
แล้วก็ไปมาหากันก็สิบปีเช้าปีเห็นกันเทื่อนึงนะแล้วก็ลังเทื่อก็มีแต่โทรแต่ทางนั้นน้องก็ได้
้ อืม
ก็ได้มาหากินนี่แหละมันก็ได้ก็จากกันพ่อแม่เสียแล้วก็ไปมันก็ได้ นะแต่มาหาก็มาเห็นกันนี่ก็สิประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายนี่แหละเห็นตัวจริงนี่ก็ได้ก็มาก็เห็นน้องเป็นแบบนี้เด้
โอ้ตะกี้หันต่างคนต่างไปบ่
โดย
โดย
โอ้เจ้านี่หาสิกลับมาอยู่นำเอื้อยนี่
โดยฮากมาได้บ่ทันได้ได้ประมาณเดือนนี่แหละ
เดือนหนึ่งเดือนแต่บอก
เออ
เดือนปลายๆนี่หน่อยๆนี่
ปลายนั่นละ
อืม อืม
ตะกี้ก็ไปๆมาๆนะแต่บุญมาสองมื้อสามมื้อแล้วก็ไป
อื
เกิดเกิดอยู่ซิโนนี้เกิดแต่ว่าไปใหญ่อยู่บ่องอื่น
ม
คันถามชื่อแม่นี่แล้วฮู้
เพิ่นเอิ้นว่าจังได
เอื้อยเพิ่นอยู่นี่ประจำเลย
แต่ว่าเฮาถามคนในบ้านเพิ่นเนี่ย
บ่ฮู้แล้วถามชื่อน้องแล้วบ่ฮู้
โอ้แต่คนในบ้านนี่เอิ้นเจ้าแนวใด
ถามชื่อ เอิ้นเขาเอิ้นบัวคำ
โอ้ชื่อบัวคำ
โดยคันถามชื่อบัวคำแล้วเขาฮู้
โดย โอ้เนาะลมแห้งขนาด
ลมแห้งขนาดได้นี่
อืม
สามมือแล้วบ่นี่สามมือสี่มือมันได้ไก่ก็เป็นไห้เป็นหายก็บ่เบิ่ง
สามมื้อสี่มื้อ อืม วันนี้ก็มีแต่หาในอยู่ในกินให้เพิ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้
กินมันก็บ่ได้ช่อหรอกกินก็บ่ได้อันนั้นดอกกินก็น้อยเดียว
อืม
ก็บ่ได้อันนั้นน้ำมันดอกกินยำมันกิน
บัดนี้เฮาไอเป็นแบบนี้แหละไปกวดอะเพิ่นว่าบ่ได้มียารักษาบ่
มียากินบรรเทา
แต่ว่าบ่
บ่ให้มันเริ่มบ่บ่ให้อาการมันหนักขึ้นไปกว่าเก่า
เอ่อแต่ว่าสิให้หยุดสั่นไปสิบ่หยุดบ่ได้
หยุดบ่ได้
อืม
อืมโหด
เนาะ ป้าเสียงไก่เรา เป็นยากินบ่นั่นนะ เนี่ยอิกำลัง
เรียกว่ายา
มียากิน กินคุมื้อบ่นี่
กินคู่มื้อ
โอ้
เช้าเที่ยงแลง
ถ้าขาตัวนี้หันบ่ได้
โดยราคาตัวนี้มันก็สั่นเพิ่มขึ้นไปอีกว่ากินยับยั้งไว้บ่ให้มัน
ขวดเท่าไหร่นี่
โอเค
เอฟ ซี ทางเบาเบาลีเพิ่น ซื้อมา
อื
ฝากมาให้
ม ผู้ใหญ่ทางบ่ดีเพิ่นฝากมาให้ทางบ่ดี กิน เราขอโทษบ่นะเฮากินข้าวกับแบบว่าเฮาฉันครึ่งประคองเอานี่บ่
โดย
อืม
คำมันสั่นแห้งก็หยุดซะก่อน
หยุดกินก่อน
หยุดกินก่อน
อืม เนาะ <coughs> เฮาก็ได้มาครั้งแรกเฮาก็ <coughs> เป็นเบิด
ลงน้ำไก่ไก่ก็
โดยโดยป้าสาลงทางดุมปะ
เป็นกัน
โดยสบุญ
โดยเลาะเบิ่ง คอยย่างอยู่เฮาก็ เราย่างรถเราบ่ได้ยังตุ้ยเราอะ
ตอนนี้ก็ยังมาถึงอยู่
อ่ะ อืมเฮ็ดเองด้วยนี่กะเนาะ
โดยเฮ็ดเองเบิดเลยลูก
อ๋อ เก็บไม้เศษไม้หยัง
โดย
ไม่เศษก็ซื้อพุ่นละแป้นก็ซื้อคือกัน
อืมน้ำยังจะขุ่นๆนี่น้ำน้องบ่
บ่น่ามานั่นแหละ
น้ำสั่งได้สบุญ
น้ำสางนี่
ผมสร้างมือน่ะฝนตกแน่ตักมาเลยก็คุณ
โอ้เวลาฝนตกนี่บ่หัวไปง่ายบ่
ก็ หัวก็ธรรมดาอยู่แล้วก็
เออ
เฮ็ดจังไดมันหัว
มันก็จำเป็นได้ง่ายพูดง่ายพี่เนาะ
ก็หัวแน่แล้ว เออ
โดย ไก่กาเลี้ยงพอได้เลี้ยงไก่กาได้เชียงเงียดเงียดเนาะ
อืม
บ่มีให้บ่
บ่มีนั่นแหละนาง
อืม โอ้ แต่ละมื้อ
สบุญหลังบ่
หมักพริกหมักพายปลูก ไปเอาน้ำอยู่หุ่นดิน้ำสางผู้
เออต้องสร้างไว้ล่ะ
อ๋อ ทั้งกินทั้งใส่อยู่หันหมดเลย น้ำสาง อยู่ไกลผู้ น้ำพดหมักพริกหมักพายเรากำลังเป็นหมากเนาะ กัด อืม ลมแห้งดี พระใช้เห็ดหัวเห็ดแค่นี่
เอื้อยอะไร
เฮ็ดเองได้บ่
โดย
อ๋อโดย เมื่อยน้อยๆอ่ะเนาะ สั่น
บ่เมื่อยเด้อสบุญเลย
แบบเราเคยเป็นแบบนี้เลยเนาะ
บ่เมื่อยมันก็ปกติ
อืม
แต่มันหักสั้นแปลว่าประสาทเรามัน
เคยเห็นเนาะ
โดย
อืม โดย เฮ็ดจังไดเนาะเฮาก็มันเป็นเด้ ต้องมีแต่กินยาแต่ว่าสิให้เซาขาดนี่บ่เซา
บ่เซา
โดย อ่ะบัดนี้เนาะเดี๋ยวว่าทางทีมงานแจ้งมีข่าวดีเลย เดี๋ยวจะรอถ้าทางบ่เตียงลงมาไปซื้อที่
โดย
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใด
โดย
ดีใจนำ
โดย
อ่า
ดีใจเด้อสบุญเด้อที่เขามาเยี่ยมมายามเด้อ
โดยกลับมาเยี่ยมมายามเป็นกำลังใจให้บ่มีหยังเฮากับบัดนี้
โดย
ให้เข้ามาเยี่ยมมายามสู้ๆเด้ออ่ะเด้อ
โดย โดย
นี่แหละเดี๋ยวก็ชีวิต ของคนเฮามันบ่คือกันเนาะ
โดย โดย
อันเราไอ้นะ ตนเล่าให้พี่น้องเอ้ย จันเฮานี่ก็ยังอยู่อากาศเย็นๆไปสิอากาศเย็นหรือว่าอากาศร้อนก็เป็นแบบนี้ตลอดบ่
โดย
โอ้
มันก็มีบัตรหยุดอยู่ได้สบุญ
บ่แบบช่วงไหนหยุด
ช่วงเขาอยู่เงียบๆคนเดียวนะเขาบ่คิดหยังหลายๆบ่คิดหยังหลายนะ เราอยู่ปกตินะ มันก็หยุด
อื
มันก็บ่ได้สั่นตลอด
ม
ถ้าว่าเขาตื่นเต้นบ่เขาแบบว่ามี แบบการสนทนากันแบบว่าลมกันคุยกันนี่ มันก็สิสั่น
นี่เห็นเฮาตื่นเต้นบ่จักอย่างฉันนี่
มันก็แม่นแม่น
<laughs>
ตื่นเต้นตั้งแต่รถมาจอดแล้วตอนนั่งอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้สั่น
บ่
เห็นรถนี่เห็นรถนี่จื้อเลยว่ารถสะบุญแล้วว่ะคือจอดใกล้แท้ว่ะ
อันนั้นว่างนั้น
โอ้
ว่าเขาบรีมาใหม่ๆมันให้สั่นแฮง
บ่
โดย
เอ
จนกระโตมันจนสิอดบ่อยู่พู้น
อ แบบว่าเว้าง่ายแบบเว้าความนั่นก็คือว่าดีใจหรือว่าตื่นเต้นเนาะ
โดย
แต่เห็นมันกระตุกเลยยังแห้งบัดนี้
โดย โดย
เออเห็นรถก็ยังจื้อเลย
จื้อแล้วเนาะ เห็นลงจากรถสะบุญแล้ว
<laughs> โอ้โห ขนาดยังไม่เคยมาแหละเนาะ
เอากับผู้ขาติดตามมาสี่ปีแล้วอย่างไรเขาเขาสี่ปี
อ๋อ โดยคือหู้เลยเนาะ
ผู้จักเบิร์ด
หูจักเบิดเลย
โดย
โดย อ่าสามีโอกาสจะได้เข้ามาหาใหม่ได้อสะเด้
โดย
ออยู่ดีมีแห้งเนาะเขาก็จะได้เมื่อปะได้บัดนี้อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
โดย โดย โดย
สู้ๆด้วยอ่ะเด้อ
โดยขอบคุณขอบใจเด้อสบุญเด้อ
โดย โดย
สำหรับของอยู่ของกินซื้อมาฝากกับขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อสบุญเด้อ
อ่ะ โดยกินลองเบิ้งข้าวขาหมูแซ่บเจ้านี่
โดยโดย โดย
อ่าป้าป้าฉันเมื่อป้าก่อนบัดนี้
โดย
อ่ะขอไม้หน่อยเด้อ อ่ะเนาะ สู้ๆเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ โดยป้า ป้าใส่กับป้าก็เด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออเข้าใจหลายๆลูกมาเยี่ยมมายามอยู่ดีมีแห้งคือกัน <laughs> โชคดีเดินทาง
โดย โดยป้าป้า
ตลอดปลอดภัย
มื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาหาใหม่
เออ
มื้อได้รับข่าวดีสิมาใหม่เด้อ
โดย
โดยป้า
ใจเด้อบ่าวมีเด้อที่มาเยี่ยมมายามเด้อ
โดยโหอยู่ในรถโห ป้าเนาะ สู้ๆทั้งสองไอ้น้องเล่าให้พี่น้องเลยได้เข้ามาเยี่ยมมายาม นี่ก็เป็นที่โล่งๆเนาะ เวลาลมมาป้าดทุกคนพี่น้องเลย ไป่ะครั้งแรกที่สบุญได้เข้ามาหาทั้งไอ้อาด เพิ่น คือสองคนไอ้น้องเนาะ จังใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจทำเราสองไอ้น้องนี่เพิ่นพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว แต่ยังขัด เนาะขั้นตอนต่อไปเพิ่นพี่น้องเลยก็คือ ที่หมองพักผ้าอาศัยหั่นแหละเนาะ ป้าจังใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี